จังหวัดตราดจึงมอบหมายให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดโดยนายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด หล่อหลอมใจคนตราดทุกภาคส่วน จัดงานวันตราดรำลึก ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ได้จัดสร้างเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ห้า จัดสร้างศาลา หนึ่งร้อย ปีตราดรำลึก พร้อมทั้งริเริ่มจัดการแสดงแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ตลอดมา
ก็ถ่ายอยู่ ตัวมาไม่ถึง
ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีตราดรำลึก ช้างสามเสียนเอราวัณและเหล่าช้างได้พร้อมใจกันน้อมถวายสักการะ และปวงประชาชน
จะให้เธอได้เกียรติไหมเนี่ย
ก็ร่วมโบกธงช้างปลิวไสวอย่างเนืองแน่น แสดงถึงผืนแผ่นดินอันสถิตธงช้าง
ฉันก็อยากจะโบกแหละเธอเธอโบกโอ๊ยโอ๊ย
เป็นสัญลักษณ์ประจำเมือง
ฉันก็จะโบกมือฉันก็จะถ่าย
ที่รุ่งเรืองตลอดกาล
โอ้ยลำบากจริงเว้ย
ขอให้ชื่ออยู่ในใจเสมอสืบไปในเบื้องหน้า
โอ้ยถ่ายก็จะถ่าย
ดังเช่นที่คิดเห็นในครั้งนี้ว่า เราคงจะเป็นเหมือนบิดาของเจ้าเสมอตลอดไป
ถ่าย ก็โบกเนาะ
ปวงชนชาวตราดจึงต่างมีความเชื่อพระบารมีในเสด็จพ่อรอห้า ซึ่งปกแผ่คุ้มเกล้า อำนวยอวยชัยให้ผองเราทุกคน ได้มีความสุขความสำเร็จความสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา และจะร่วมกัน สืบสานพระราชปณิธาน ในการปกปักรักษาผืนแผ่นดินเมืองตราดให้เจริญวัฒนา ดำรงความเป็นไทย สถิตฟ้าสถาพร
โอ้ย โอ้